รีวิวถนนหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง นี่ บางแคเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ บางแคเลี้ยวข้างหน้า เราไม่ได้ไปบางแคนะครับ เราไปทางบางใหญ่ ก็ต้องไปตรงครับถนนกาญจนาภิเษกครับ
อีกหกร้อยเมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดเก้า
ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้า
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดเก้าแล้วตัดเข้าไปยังถนนกาญจนาภิเษก
เจ็ดโมงยี่สิบสามนาที
สวัสดีเราต้องการจะจ่ายเพจแบรนด์ของเราคือ Nestle Nike มันต้องการจะให้ผัวจ๋าทำโฆษณาเกี่ยวกับไอ้ Nestle Nike อ่ะ แล้วมันจะจ่ายค่าโฆษณาให้ จะจ้างโฆษณา
ว่า
ใน Facebook อ่ะ ในเพจอ่ะ นี่นะ เอาได้คร่าวๆ สวัสดีเราต้องการจะจ่ายไอ้ไอ้เพจแบรนด์ของเราคือ Nestle Nike เดี๋ยวพิมพ์ให้จบทั้งนั้นถ้าต้องการอยากรู้ต่อ พูม่า รองเท้า P U U